สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแก้ไข เลดบนบอร์ด Arduino นะครับไม่ติดนะครับถ้าดูจากบอร์ดตัวนี้นะครับมันจะติดนะไฟสีส้มแล้วก็สีเขียวนะเห็นไหมครับ ไฟสีส้มสีเขียวติดนะมันจะติดตัดหลอดนะครับ แต่บอร์ดนี้เนี่ย ไฟสีเขียวติดแต่ว่าไฟสีส้มไม่ติดนะครับเลดสีส้มที่เป็น สัญลักษณ์ตัว L นะ ไม่ติดนะครับหาทางแก้ไขในอินเทอร์เน็ตมากมายนะ ก็ ทดสอบโดยใช้มิเตอร์เข็มนะครับมิเตอร์ไดอะล็อกมาวัดดูนะครับตั้งค่า R คูณหนึ่งนะตรวจสอบให้ดูนะครับว่า ถ้าเลทปกติมันจะติดไฟนะ คราวนี้ก็ ลองเปลี่ยนโค้ดนะครับให้มันไป กระพริบนะครับที่ pin สิบสามนะก็สามารถทำงานได้ปกตินะแต่ที่บอร์ดก็คือไม่สามารถทำงานได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับเลดเป็นตัวนี้นะครับไปใส่คอมนะครับ บัตรกีคอมแทน ถอดออกก่อนนะครับ ก็จะคอมแบบนี้เลยนะครับก็คือทำให้มันตรงนะครับถูกขั้วนะมันก็จะติดแล้วก็ ทำงานได้นะครับกระพริบเหมือนในโค้ดที่เราเขียนไว้ โอเคนะครับก็ไปบัตกีนะครับคอม บัตกีมาแล้วนะครับ ก็ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ลองดูครับว่าจะติดหรือไม่ จ่ายไฟให้กับวงจรนะครับ ก็ติดแล้วนะครับทั้งสองดวงแล้วก็สามารถทำงานในระบบ Blink นะครับก็คือการทำให้เลดกระพริบนะครับ แล้วก็ลอง จ้ำในพอร์ตสิบสามด้วยนะครับ ใน pin สิบสาม ว่าทำงานได้ไหม นะก็ทำงานได้ทั้งสองจุดนะครับก็ถือว่าผ่าน หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณครับ